พ่อแม่พี่น้อง วันนี้เราหลงทางครับนี่ เราหลงทาง ดูครับนี่ โชเฟอร์สาวสวยของเราครับ เอ้ย เอ้ย อันนี้เมืองหยังนะเอ้ย
ปากเซจ้ะ
เมืองปากเซ เออ เอาเอ้ย สิพาไปไส หลักกิโลเมตรที่ 0 เหรอ อ๋อ เขาขี่กันฝั่งไหน ผมงงละ อ๋อ เขาไปฝั่งโน้นนะครับนี่ ตอนนี้เราอยู่โรงแรมนี่ครับ เอราวัณเนี่ย ยามเช้านะครับของที่นี่ ก็ไม่เช้ามาก นี่ 7 โมงแล้ว เขาเฮ็ดงานกันจักโมงเลย
8 โมง
8 โมงนะครับ นี่ให้ดูบรรยากาศวิวโดยรอบนะครับ ยามเช้าเนี่ย นี่ครับ นี่ ดูเลยเป็นยังไง นี่ครับ แล้วคนที่นี่เขากินอะไร ข้าวเหนียวหมูปิ้งอะไรมีไหม
แจ่วบองก็มี
แจ่วบองก็มี นี่ครับ ข้างหน้าก็หลักกิโลเมตรที่ 0 แล้ว นี่ ขี่ซิ่งเด้อนี่เด้อ ขี่ซิ่งเด้อ วันนี้หวยลาวครับ เป็นหวยลาวเนี่ยเขาขาย ขายหวยลาว นี่ครับ หลักกิโลเมตรที่ 0 ก็คือตรงนี้นะ เนี่ยใช่ไหม เออ เนี่ย ตรงตลาดดาวเรืองนะครับ นี่วงเวียนปลา อ๋อ บ่เป็นหยัง เดี๋ยวนี่ละ นี่ให้ดูตลาดดาวเรือง เดี๋ยวเลยสิพาเข้าไปเบิ่งตลาดดาวเรืองนะครับ อันนี้เขาขี่เลนไหนนะ เลนขวา เออ นี่เขาเรียกว่าแยกวัดใจเด้อครับนี่เด้อ พี่น้อง วงเวียนปลาพะยูน มาแล้วครับ เร่งเครื่องแล้วครับนี่ นี่เร่งเครื่องแล้ว โอ้โห โอ้โห ตลาดเช้าเขาครับ เดี๋ยวเลยสิพาเบิ่งจักหน่อย นี่ นี่ เฮ้ย ของแท้เว้ย โอ้ นี่ฮ้านทอง ฮ้านทอง โอ้ นี่ครับ นี่ครับ โอเคครับ พ่อแม่พี่น้อง